แล้วผมเพชรเอกสิงห์คลองหลวงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
อ่าอยู่พี่นุ้ยที่ปทุมมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ครับผม ก็มาลัยทองสนทองเพื่อนๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
สิบแปดย่างสิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอก้านณรงค์
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอก้านณรงค์วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์ครับ
ตาม มีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเข้าไปทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่
ครับ ครับผม
วันนั้นก็ต่อยเวทนี้เลยร้อยสิบห้าเนาะวันนั้นต่อยกับ
ครับ ครับ เผด็จศึกครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทก็นี้เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ครับ เกินจุดสองครับ
จุดสองเองเดี๋ยวเข้าห้องน้ำน่าจะผ่านแล้วล่ะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
สี่สิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ปทุมธานีครับ
เด็กปทุมเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากคนปทุมช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีครับ
ครับ